สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับมาพบกันเป็นประจำอย่างนี้เลยนะครับทุกๆวันเสาร์นะครับสัปดาห์นี้ก็มาพบกันในวันเสาร์ที่ 29 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2557 นั่นเองนะครับสัปดาห์นี้ก็มาพบกันในตอนที่ 64 แล้วนะครับสำหรับรายการเอกรัฐไอทีนะครับก็ยังนำข่าวสารสาระไอทีมาฝากให้กับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็น2ข่าวนะครับก็ช่วงแรกก็จะเป็นช่วง IT อัปเดตนะครับสัปดาห์นี้ก็ต้องของดช่วง Mobile IT Mobile นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือข่าวยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นช่วง รีวิวแอปนะครับสัปดาห์นี้คือแนะนำ2แอปนะครับมี แอปคือจะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวติดตามหลังช่วง IT อัปเดตนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวแรกกันนะครับก่อนอื่นเรามา พูดช่องทางการติดต่อรายการนะครับใครที่มี Facebook นะครับเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับที่ www.facebook.com/ekarattit นะครับ ในนั้นก็จะมีข่าวสารสาระ IT ให้คุณผู้ชมได้ไปอ่านกันนะก็คือไม่ว่าจะเป็นข่าวโทรศัพท์มือถือแต่ละยี่ห้อนะครับ Samsung นะครับ Sony นะครับแล้วก็ HTC นะครับก็ที่จริงมีอีกหลายยี่ห้อเลยก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ นะครับมี Twitter ด้วยนะครับก็เข้าไป follow กันได้นะครับที่ @folk_2555 นะครับ folk ก็สะกดว่า FOLK นะครับแล้วก็ IG นะครับ Instagram ก็ชื่อเดียวกับ Twitter เลยไป follow กันได้นะครับ เอาละครับไม่เสียเวลานะครับเราไปข่าวแรกกันเลยนะครับกับข่าวเรื่องของ เปิดตัวแล้วนะครับ Galaxy S5 นะครับ มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ มาฟังกันเลยนะครับว่าเนื้อหาข่าวเป็นยังไงนะครับเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S5 นะครับสมาร์ทโฟนเรือธง แดนกิมจินะครับมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือ เปิดปิดเครื่องระบบวัดการเต้นของหัวใจ บอดี้กันน้ำกันฝุ่นนะครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับปี 2557 ที่ผ่านมานะครับบริษัท Samsung Electronics จำกัดยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมไฮเทคของประเทศเกาหลีใต้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงของบริษัทคือ Samsung Galaxy S5 ในงาน Mobile World Congress นะครับที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับ เมื่อคืน ก็คือที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นนะครับโดยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.1 นิ้วนะครับ S4 เดิมเนี่ยจอ 5 นิ้วนะครับ S3 จอ 4.8 ก็คือ ส่วนใหญ่มักมีรุ่น ใหม่ๆก็คือใหม่ๆออกมาส่วนใหญ่มักคือจอจะใหญ่ขึ้นนะครับ ความคมชัดสูงนะครับ ระบบตรวจวัดระดับการเต้นของหัวใจนะครับ และกล้องถ่ายรูป 10 กล้องหลังอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ บอดี้กันน้ำกันฝุ่น ระบบสแกนลายนิ้วมือเปิดปิดเครื่อง เช่นเดียวกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคู่แข่งสำคัญอย่าง iPhone 5s ที่เปิดตัว ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ Samsung Galaxy S5 นะครับ จะวางขายพร้อมกันทั่วโลกอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 เมษายน ปี 2557 นะครับ อย่างไรก็ดี ยักษ์ใหญ่ IT ดินแดนกิมจิยังไม่ได้มีการเปิดเผยราคาที่ชัดเจน แต่บรรดานักวิเคราะห์ข่าวคาดว่าราคาเครื่องเปล่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 600 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 19,800 บาทนะครับ ทั้งนี้สมาร์ทโฟนซีรีส์ S ของ Samsung เป็นหนึ่งในคู่ปรับนะครับ ที่แข็งแกร่งที่ ก้าวขึ้นมาท้าทายเจ้าตลาดสมาร์ทโฟนอย่าง iPhone ของบริษัท Apple จนสามารถผลักดันให้บริษัทจากแดนกิมจิรายนี้มียอดขายล้ำหน้า Apple ในตลาดสมาร์ทโฟนโลก โดยเมื่อปีที่ผ่านมา Samsung ได้ส่วนแบ่งการตลาดจากสินค้าสมาร์ทโฟนถึง 31% ในขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่าง Apple ได้ส่วนแบ่งเพียง 16% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ว่ามีสเปคอะไรบ้างนะครับ สเปคของ Samsung Galaxy S5 นะครับ หน้าจอขนาด 5.1 นิ้วนะครับ แบบ Super AMOLED Display ความละเอียด 1920 x 1080 พิกเซลนะครับ หน่วยประมวลผลแบบ Quad Core นะครับ CPU อยู่ที่ 2.5 GHz นะครับ หน่วยความจำนะครับ RAM อยู่ที่2 GB นะครับ หน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะครับ ความจำเครื่องอยู่ที่ 16 GB นะครับ หรือ 32 รองรับ Micro SD นะครับ สามารถเพิ่ม Micro SD ได้สูงสุดไม่เกิน 64 GB นะครับ กล้องด้านหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องด้านหลังความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.2 ขออภัยครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.4.2 KitKat นะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ตามมาตรฐาน IP667 นะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์นะครับ น้ำหนัก 145 กรัม รองรับการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายนะครับ และนี่คือข่าวแรกนะครับกับเรื่องของ เปิดตัวแล้วนะครับ Galaxy S5 มีสแกนลายนิ้วมือสำหรับข่าวแรกนะครับ ต่อไปข่าวที่ 2 กันเลยนะครับ กับเรื่องของเผยโฉมนะครับ Galaxy Gear ใหม่นะครับ จาก Samsung ก่อนยลโฉม S5 ที่งาน Unpack 5 นะครับ ข่าวนี้คืออาจจะยาวนิดนึงนะครับ Samsung นะครับ rebrand นะครับ นาฬิกาจาก Galaxy Gear นะครับ ให้กลายเป็น Galaxy Gear 2 นะครับ และ Galaxy Gear Neo นะครับ พร้อมจับระบบปฏิบัติการที่พัฒนาเองอย่าง Tizen นะครับ เข้าไปช่วยนะครับ ซึ่งแต่เดิมเกียร์ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ถูกคาดว่าจะเปิดตัวภายในงาน Unpack 5 เช่นเดียวกับ Galaxy S5 แต่ทาง Samsung เลือกที่จะปล่อยข้อมูลออกมาก่อนล่วงหน้านะครับ โดย Samsung Galaxy Gear 2 และ Galaxy Gear 2 Neo นะครับ จะถูกแปลงโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้นมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 1.63 นิ้วนะครับ ความละเอียด 320 x 320 พิกเซล เท่ากับใน Galaxy Gear แต่ก็มีการเพิ่มความเร็วในการประมวลผลเป็น1 GHz เดิม 800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แรม 512 เมกนะครับ และพื้นที่เก็บข้อมูลในตัวนาฬิกา 4 จิกนะครับ ขณะเดียวกันยังได้เพิ่มความสามารถในการเชื่อมต่อจากเดิมที่รองรับแค่บลูทูธ 4.0 LE ก็มีการใส่เซ็นเซอร์อินฟราเรดเข้ามา พร้อมกับ เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวและตรวจวัดชีพจรด้วย นอกจากนี้ยังเพิ่มมาตรฐาน IP67 ที่เข้ามาช่วยป้องกันน้ำประมาณ 1 เมตรและฝุ่นได้ด้วยนะครับ ส่วนความสามารถเดิมอย่างการแปลง Galaxy Gear เป็นหูฟังบลูทูธใช้งานโทรศัพท์ร่วมกับสมาร์ทโฟน Galaxy ก็ยังคงอยู่นะครับ เช่นเดียวกับฟังก์ชันต่างๆในตัวเครื่องอย่าง เครื่องเล่นเพลง ปฏิทิน นาฬิกาจับเวลา พยากรณ์อากาศ เครื่องคิดเลขนะครับ S Voice นะครับ และแน่นอนว่าแอปก็จะมีแอปจากผู้ผลิตรายอื่นที่รองรับเพิ่มเดิมด้วยนะครับ จุดแตกต่างระหว่าง Gear 2 กับ Gear 2 Neo นะครับ คือตัว Gear 2 นะครับ จะมีกล้องความละเอียด 2 ล้านพิกเซลที่สามารถถ่ายภาพนิ่ง ที่ความละเอียด 1920 x 1080 พิกเซล ส่วนภาพเคลื่อนไหวได้ที่ความละเอียด 720p นะครับ 30 เฟรมต่อวินาที ส่วน Gear 2 Neo จะถูกตัดกล้องออกไปนะครับ ก็คือ Gear 2 เฉยๆเนี่ยคือจะมีกล้องนะครับ แต่ Gear 2 Neo คือจะไม่มีกล้องนะครับ ทั้งนี้นะครับขนาดของ Gear 2 นะครับ Galaxy Gear 2 จะอยู่ที่ 36.9 คูณ 58.4 คูณ 10 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 68 กรัม ส่วน Gear 2 Neo นะครับ จะมีขนาด 37.9 คูณ 58.8 คูณ 10 มิลลิเมตร น้ำหนัก 55 กรัมนะครับ ก็คือ Gear 2 Neo จะเบากว่านะครับ ที่สำคัญคือทั้ง 2 รุ่นนะครับ ที่ได้ปรับช่องลำโพงสนทนามาอยู่ที่ตัวเครื่องแล้ว ไม่ใช่อยู่ที่ตัว ล็อกสายเหมือนใน Galaxy Gear เดิมนะครับ ส่งผลให้เชื่อว่าผู้ใช้ จะสามารถเปลี่ยนสายเป็นแบบที่ชื่นชอบได้ นะครับ ส่วนสีที่มาให้เลือกใน Galaxy Gear 2 จะมี 3 สีนะครับ คือสีเทาดำ น้ำตาลทอง และส้มนะครับ ขณะที่ Galaxy Gear 2 Neo จะเปลี่ยนน้ำตาลทองเป็นน้ำตาล เจ คมนะครับพอดีข่าวบอกในคือบอกมางี้นะครับ แทนนะครับ พร้อมกับสีดำเทา และส้ม โดยคาดว่าเกียร์ทั้ง2รุ่นนะครับ ใหม่จะทยอยวางตลาดในช่วงเดือนเมษายน เพียงแต่ยังไม่มีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการ ส่วนความสามารถที่เพิ่มขึ้นของ Galaxy Gear 2 นั้น อาจจะต้องรอดูกันในงาน Samsung Unpack 5 นะครับ พร้อมกับการปรากฏตัวของ Galaxy S5 ที่จะจัดขึ้นในช่วงเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 25 นะครับ ตามเวลาในประเทศไทยหรือหัวค่ำวันที่ 24 ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ และนี่คือข่าวสุดท้ายนะครับกับเรื่องของเผยโฉม Galaxy Gear นะครับ ใหม่จาก Samsung ก่อนยนโฉม S5 ที่งาน Unpack 5 Unpack 5 นะครับ และนี่คือช่วง IT อัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงรีวิวแอปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีเกมมาให้คุณผู้ชมได้ไปโหลดเล่นกันนะครับ วันนี้มี 2 แอป เราไปดูแอปแรกก่อนเลยนะครับ แอปนี้นะครับชื่อเกมนะครับเป็นเกม Cookie Run นะครับใครก็คือเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดังมากเลยนะครับ เวลาผมไปโรงเรียนเนี่ยคือผมเห็นห้องผมเนี่ยคือเล่นเกมนี้กันเยอะมากเลยเกม Cookie Run นะครับ เกมนี้มันต้องใช้เน็ตนะครับใครที่มี Account Line นะครับใครที่เล่น Line อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ Line Login นะครับและเกมนี้ต้องเปิดเน็ตด้วยแล้วคือเกมนี้คือเน็ตต้องแรงๆนิดนึงเพราะว่า พอดีผมใช้เน็ตที่โรงเรียนเนี่ยบางทีเน็ตไม่ค่อยแรงนะครับก็บางทีมันเกิดอาการคือมันจะเขียนหน้าจอว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคือเหมือนว่าสูญเสียอินเทอร์เน็ตนะครับคือเกมนี้เน็ตต้องแรงนิดนึงนะครับหรือใช้ 3G เล่นก็ได้นะครับคือสมัครเน็ตเล่นเอานะครับแล้วก็เปิดนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับไม่เสียเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอเลยนะครับถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับ นี่หน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งเกมนี้เน็ตต้องแรงนิดนึงนะครับ หรือใช้ 3G เล่นก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นอันดับของเพื่อนนะครับอย่างสมมุติว่าผมอยู่อันดับ 3พอดีผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคุกกี้ก็คือสามารถเลือกซื้อตัวละครได้แต่ตัวละครบางตัวมันจะมีข้อแม้อยู่นะครับ อย่างสมมติว่าขออภัยครับอย่างสมมุติว่าตัวนี้ต้องการเลเวล8เป็นขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ตัวละครนี้ นะครับ อันนี้บอกว่าต้องการเพื่อน50คนแต่ถ้าบางคนไม่อยาก ถึง50คนก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับแต่ผมมีเพชรไม่ค่อยพอนะครับอาจจะต้องซื้อบัตรเครดิตนะครับ ดูตัวละครเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นอันดับเพื่อนนะครับคือแข่งกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มเกมมาเลยนะครับ กดเริ่มเกมอันนี้จะเป็นไอเทมนะครับอันนี้สามารถอัปเกรดความสามารถได้นะครับอันนี้เป็นซื้อไอเทมเพื่อตัวช่วยนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเกมหัวใจจะลดถ้าหัวใจหมดเนี่ยคือเราต้องรอหรือถ้าเราไม่อยากรอก็เราสามารถซื้อหัวใจได้นะครับถึงจะเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้โชว์ดูเลยนะครับ เล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ เกมนี้จะมีปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มสไลด์นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้ยขออภัยแป๊บนึงนะครับพอดีเล่นกลับหัวนะครับ โอ้ตายไปแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปโหลดกันได้นะครับสำหรับเกม Cookie Run นะครับมีทั้งบน iOS แล้วก็ Android บน Windows Phone ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะครับก็อย่าลืมไปโหลดกันได้เกมนี้โหลดฟรีนะครับ ต่อไปมาดูอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมที่จริงเกมนี้เนี่ยก็คืออยู่บน store นานแล้วนะครับแต่เนื่องจากเกมนี้มีอัปเดตด่านใหม่เข้ามาชื่อเกมว่า Angry Birds Rio นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ก็คือเกมนี้เนี่ยหน้าตาเกมเปลี่ยนไปแล้วก็มีด่านใหม่เข้ามาเดี๋ยวดูนะครับว่ามีด่านอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ เกมนี้คือ ก็อย่าลืมไปอัปเดตกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ นี่เห็นไหมครับหน้าตาเกมเปลี่ยนไปนะครับ มีอัปเดตด่านใหม่เข้ามานะครับ มีด่านใหม่เข้ามานะครับ นะครับ นี่นะครับมีด่านใหม่เข้ามานะครับ นะครับ แล้วก็นี้อีกด่านนะครับ อันนี้เป็นภาคแรกนะครับอันนี้เป็น2นะครับ ก็มีอยู่2แค่นี้ก่อนนะครับก็ใครที่มี Angry Birds Rio อยู่ในเครื่องแล้วสามารถไปอัปเดตกันได้นะครับคือทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับก็ไปกดอัปเดตกันได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้เล่นก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Angry Birds Rio นะครับ เอาละครับ และนี่คือรายการเอกรัตน์ไอทีในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าใครที่มี Facebook อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ 40 ไลค์แล้วนะครับ แล้วก็ใครที่มี Twitter อย่าลืมเข้าไป Follow กันได้นะครับ แล้วก็ IG นะครับ Instagram ก็ชื่อเดียวกับ Twitter เลยนะครับ เอาละครับ วันนี้รายการเอกรัตน์ไอทีหมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันดีๆอย่างนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ